สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมโอมคงเทียนนะครับ ก็วันนี้เราก็มาเล่นเกม My Restaurant กับธันวาอีกเช่นเคย สุภานันท์ครับ น้ำ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมธันวานะครับ เดี๋ยวผมอยู่ร้านอาหาร อ่า
เราจะไปร้านอาหารของธันวากันนะทุกคืน
ทำอาหารอยู่ตอนนี้ มันต้องเตรียมอะไรหลายอย่างนะครับ
<laughs> การทำอาหารต้องใช้พิซซ่า
ก็เดี๋ยวรอก่อน
มาการโรนีไม่ใช่ละไม่ใช่ เรากะที่สุดในเซิร์ฟเลยนะแต่ว่า
เราก็กะ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ได้นะเบอร์เกอร์ได้แล้ว
เกมนี้ lag มากเลยแต่ว่า มันได้ปรับ frame rate เบา
ก็
แต่ถ้าพูด
เพื่อนๆ ขอถามหน่อยขอถามโอมเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราไปเล่นเกม Minecraft เราจะรู้ แล้วถ้าเราไปอัดมันอัดเป็นชั่วโมงอ่ะบอกให้
ไม่หรอกก็ตัดเป็น อี พี ไง
เออแต่ว่ามันต้องตัดเป็น อี พี นะ
ใช่ คอนเทนต์ไง เราต้องมีคอนเทนต์เป็นของตัวเองใช่ไหมทุกคน
เยี่ยม
คอนเทนต์ กินไก่กับไข่อะไรอร่อยกว่ากัน
ไก่กับไข่อะไรอร่อยกว่า
ไม่ใช่ คอนเทนต์
ไก่ก็อร่อยนะ
อีเวนต์เอ้ยมีอีเวนต์ด้วยวะ เอ้า what เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรอ่ะ อ่ะกลับไปอีเวนต์ แหลกมากเลยแต่ว่า หกสิบหกล้านโอ้โคตรแพงเลย เรามีแค่หนึ่งแสนเองอัลโหล บ้านธันวาอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยร้านดิไม่ใช่บ้าน
เออ
กำลังไปหากำลังไปหาครับเปิ้ลรอแป๊บนึง ผมกำลังไปหาเอ้ยบ้านร้านนี้เปล่า
มันต้องจ้างคนด้วยไงหลายคนเลย
ใช่ใช่ ธันวาปะเนี่ย เฮ้ยธันวาเรามาแล้ว
จ้างเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวจ้าง
เรามาแล้ว
เดี๋ยวเรายัง
เจอแล้วเนี่ย
เออโอ้มันไม่มีมันเริ่มจะไม่มีโต๊ะให้ลูกค้าแล้วนะ
เราจะมาสอนแกเล่น
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์
แกเล่นนะแกเล่นเป็น
ต้องรอเก็บตังค์ก่อน เอามาต้องล้างด้วยนี่หว่า
แกถ้า ถ้าทุกคนอยากให้ผมเลื่อนนะทุกคนต้องต้องให้ผมไปเล่นไอดีลอง แม่ง <laughs> เวลหนึ่งแต่ว่า ไอ้ล้างจานล้างจาน
เราช่วยเพื่อนด้วยไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรา มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่
เก้าเก้าสิบ
โอเคถ้าได้ถ้าได้ถ้า
เรากำลังต้องเตรียมต้องเตรียมจ้างเชฟต้องเตรียมจ้างจ้างเชฟก่อน
โอ้
นะ
แหลกมากเลย เราปิดร้านกันก่อนดีกว่าแหลกมาก โอ้โอ้โอ้ ลองเข้าร้านมาดูดิ
ก็
โอ้ โอเคโอเค เร็วเลยละ เราต้องไปดูนะโต๊ะราคาเท่าไหร่
รอลูกค้า
เราต้องหา
เฮ้ยนายทำหน้าที่ได้ดีมากเฮ้ย
อืมโต๊ะ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
โอเคร้อยเจ็ดสิบถ้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเบาะนะ ถ้าว่าถ้า
เดี๋ยวเรา
ถ้าได้หนึ่งร้อย
ว่า
ถ้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเบาะนะ
เดี๋ยวเราขอไปดู
ธ
อุปกรณ์เพิ่มเติมก่อนนะ
ันวามีกี่บาท มีกี่บาทตอนนี้มี
ดูไว้ดูไว้
ธันวามีกี่บาทตอนนี้
ยี่ห้าดูไว้ เรามียี่ห้า
ไม่ ต้องเอาไปเก็บไปได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเดี๋ยวเดี๋ยวพาซื้อโต๊ะเพิ่ม
อ่าได้ได้ได้ขอบใจองค์
อันนี้พอได้สอง ซื้อเตาอันไหนดีอะ
ทำหน้าที่ได้ดีมากทำหน้าที่ได้ดีมากเพื่อน
อยู่เหลาครับน้องๆไม่ต้องกลัวหรอก อืมไม่ใช่ละ unit item อุ้ยไข่
เวอร์แชทเลเวลหนึ่ง แย่งเหรอแย่งเหรอไม่แย่งแย่งเว้ย
อุ้ยขอได้หมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เออ
รอ
เก้าอี้โจรสลัด
ลูกค้าเขารออยู่
รู้สึกว่าของโจรสลัดจะได้ของดีมากจะได้ตังค์เยอะมาก
ไปช่วยเชฟเขาทำดี
สามเสนะ โอ้
หัวหน้าต้องช่วยเชฟทำบ้างไม่ใช่
สามสี่ นี่เหลือหมื่น
หัวหน้ายืนสั่งตลอดเวลา
ก็ก็แกไงแกสั่งตลอดเวลา ใช่ไหมล่ะ
ลูกค้าคนไหนหิวแล้วคะเดี๋ยว
โซฟา
ไปเสิร์ฟให้นะคะ
ก่อนจะเอาไปสอบให้นะครับ ผมจะ
เบิกเบิกเบิกดีเบิก
ผมจะส่งของอาหารจีจีไปเสิร์ฟให้นะ ไม่ใช่ละ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เอะไรครับลูกค้าต้องการของดีของกินของใช้ ของทุกอย่างที่กินได้ เราว่าเอาร้านให้มันติดติดไปเลย เอ้ยทำไมโต๊ะเก้าอี้ เอ้า กดผิดกดผิด sorry
มีโรบัคด้วย
เกม ไอ้เอาไม่ตึกไว้ตรงนี้อ่ะ โอเคได้ที่ไว้แล้วทุกคนต่อไปเราไปดูชั้นสอง ชั้นสองเราก็ไม่ต้องดูนะกับโต๊ะแม่งโคตรกระเจียวเลย
ช่วงนี้ก็ช่วงฮาโลวีน
ช่วงฮาโลวีนนะครับ
ลูกค้ามา
ฮาโลวีนตรงไหนครับนี่มันสิบสิบสามธันวาเอ้ยสิบสามพฤศจิกาแล้วครับ
ก็ดูคุณคุณก็ดูสิครับคุณโอม คุณก็ดูสิครับตอนกลางคืนแบบเนี้ย
มัน อัปเดตครับมันคืออัปเดตของเกมครับมันไม่ใช่ฮาโลวีนของบ้านเรา วันที่สิบสามเนี่ยของคุณเป็นวันเป็นวันฮาโลวีนเหรอครับ
โอเค
เออทำไมคุณไม่ทำไมนายไม่ไว้ใจเราอะ ทำไมนายไม่ไว้ใจเราเลยอะ ทำไมนายไม่เชื่อเราฮะ
มันต้องไว้ใจอยู่แล้ว
ไม่เชื่อเรานะเราไม่คุยด้วยแล้ว
ช่วยเชฟทำอาหารช่วยเชฟทำอาหารเร็ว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 
มีกี่บาทแล้ว
ร้อยสามสิบ
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้นะ
ของเราร้อยสามห้าแล้วตอนนี้
ถ้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้นะ
พนักงานต้องรอพนักงานก่อน
อุ้ยชั้นนี้ทำไมโล่งจังอะ
เก็บตังค์เก็บตังค์
โอ้ เธอกระตุกเฉย
ทำงานไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวโดนหักเงินเดือนนะ
เน็ตนายกากมากเลย
เดี๋ยวหักเงินเดือนนายสิบเปอร์เซ็นต์
หาเงินเดือนฉันเหรอ
ไม่ไม่ได้หมายถึงนายโอ้หมายถึงพนักงานเรา
<laughs> เราหมายถึงนายอะ เราจะหักเงินเดือนนาย <laughs>
ต้องรอก่อนอ่าเก็บเก็บเก็บ อุ้ย สองร้อยแล้วว่ะ
สองร้อยอ่ะเดี๋ยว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 ทำไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อโต๊ะเพิ่ม โอเคไหม
ไปช็อป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพา
เราไปช็อปแล้วนะ
เดี๋ยวพาไปอย่าพึ่ง เดี๋ยวซื้อมั่วล่ะ
อ่า
อย่ามาโทษกันนะถ้าซื้อมั่ว
เราไปซื้อมั่วแล้ว พนักงาน
อ้ากดผิด
ไม่พอพนักงาน โอ้มาช่วยพนักมาช่วยเราหน่อยพนักงานเราไม่พอ
มันช่วยไม่ได้
เออว่ะ
<laughs> มันต้องมีการเทรดละ ต้องไปเติมเกมหนึ่งล้านบาท
ไปเก็บตังค์ก่อนไป ให้ลูกค้าเขารอ
รู้สึกงานขี้เกียจเริ่มมาละ อันนี้เราอัดมาสองปีแล้วมั้ง
อันไหนอันนี้หรอ
ตอนนี้เอามากี่นาทีแล้วนะ
โอ้ นายทำหน้าที่ได้ดีมากเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้หนึ่งหนึ่ง
ไม่เราเปิดไปเปิด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กดเปิดกล้องเฉยทุกคน กดผิด เราจะไม่เผยหน้าถ้าหน้าเรา
ก็ เดี๋ยวนะขอดูก่อน
โอ้ยย้อนย้อนย้อน
เชฟเลเวลสองนะ
กระบาดนะกระบาด
เร่งมือเข้าเชฟเร่งมือเข้า
มีฟังก์ชันผมยังไม่ลองฟังก์ชัน
สู้ๆเว้ย เดี๋ยววันนี้ช่วย
ฟังก์ชันสักอันเลยทุกคนแต่มันดู ดูว่าคลิปกี่นาทีไม่ได้
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ช่วยกันเสิร์ฟนะช่วยกันเสิร์ฟ
แต่ว่าเราตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปตัดออกแล้วกัน นี่คืออะไรอ่ะ
เสิร์ฟนะ
เอา
การสี่คนเลย
เอาหายหมดเลย โอเคดีแล้วผมจะ ผมจะทำใหม่ครับ เราจะทำแบบนี้นะทุกคน
ไปต้อนรับลูกค้าก่อนไป
ทุกคนน่าจะเห็นหน้าผมไปแล้วแต่ว่ามัน กล้องกลางนะคนที่จริงผมผมหล่อใช่ไหมเพื่อน
เยี่ยมเพื่อน
แล้วหล่อมากเลยนะ สาวมาจีบเต็ม
นายหล่ออยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องชมตัวเองหรอกนายหล่ออยู่แล้ว
เพื่อนสาวมาจีบเต็มเลยแต่ว่า
เดี๋ยวไปสุเดี๋ยวไปดูโต๊ะก่อน
แน่นอนอยู่แล้วครับ นี่อย่าเพิ่งไปซื้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
โอ้ เมื่อไหร่จะเข้ามา
เดี๋ยวเราพาไปซื้อเองไม่เป็นไรหรอกอย่าเพิ่งนะ จะเสร็จละจะเสร็จละจะเสร็จละ เฮ้ย ชั้นหนึ่งเราจะไม่
ลูกค้าเขารอเก็บอยู่นะ กันนะจ๊ะ อ่า เฮ้ยเอามารอโต๊ะ
ธันวามาที่ shop เร็ว
เยี่ยมสามร้อยสี่ห้า
ธันวามาที่ shop ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเก็บจานให้ลูกค้าก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวต้องรีบไป
มีกี่บาทนะตอนนี้
พนักงานน้อยช่วงเนี้ยพนักงานน้อย
ตอนนี้มีกี่บาทอ่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบซื้อโต๊ะสองอันโต๊ะสองตัว
เดี๋ยวขอดูก่อน
นี้คือโต๊ะนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
หนึ่งครั้งสองครั้งอ่ะ สองตัวนะ ซื้อยังสองตัว
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อเก้าอี้สี่ตัว
เก้าอี้สี่ตัวใช่ไหม
มันจะได้พอดี
สามตัวแล้วมั้งรู้สึก
สี่ตัวก็ซื้อได้ ตังพอไม่ใช่เหรอสามร้อยเจ็ดสิบ จากการคำนวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากับ
เหลือสามสิบแล้ว
โอเคโอเคโอ้โอ้โอ้ เอากลับบ้านมาละ เราจะไม่อยู่บ้านนะเพราะว่าเราเลยกลับบ้านกลับบ้านไป รถเออ เออเห็นเขาว่าเฟอร์นิเจอร์ป่ะเพื่อน เฟอร์นิเจอร์
ทำไมหรอ
ด้านล่างซ้ายล่าง ซ้ายล่างอันที่สองอะเห็นไหม ตัว F ตัว F อะ
ไม่
F U F U R F U R กดแล้วมันจะมี
ไอ
กด F U R มันกดแล้วมันจะมีของขึ้นให้ปะ
F U R แป๊บนึง เอ้า เดี๋ยวนะ
ฮะ ครับครับพี่น้อง จอยนี่ธันวาเขาได้สตันไปแล้ว ดันธันวา เอื้อ เอื้อ
หลบหลบ
กดวางเก้าอี้เป็นไหมเนี่ย
F U R อยู่ตรงไหนวะ
ด้านล่างไม่เห็นหรอ
โอ้อยู่นี่เจอแล้ว
กดแล้วยัง
กดแล้วกดแล้ว
ของมันจะขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม
ตรงนี้
เออ วางโต๊ะแล้วก็วางเก้าอี้เหมือนแบบเนี้ย แบบแบบที่มึงแบบที่เขาตั้งให้เลยอะ แล้วก็วางเก้า
แต่งตัว
วางเก้าอี้เหมือนที่เขาตั้งแบบเนี้ย
ปิด
เหมือนที่ตั้งแบบเนี้ย วางเลย
เอ้ยลืมหัน โอ้ยคนรวยมา
โอ้ย วี ไอ พี มา เนี่ย วี ไอ พี เนี่ย ได้ตังค์เยอะนะ วี ไอ พี อ่ะ เอ้ย อันนี้แหละ อันนี้แหละคุ้มแบบนี้แหละ ได้คุ้ม แต่ว่าหันเก้าอี้นี่หน่อยลบ นี่กดตัว D E I L I L E อ่ะ T E อ่ะ แล้วกด กดรัวๆ แล้วมันเดี๋ยวมันจะลบให้ตรงเนี้ย เห็นไหมด้านล่าง D E L E อ่ะ เห็นป่ะ เอ้าธันวาเงียบอ่ะ เขาใช้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วกด กด แล้วก็กด กดรัวๆตรงนี้ เออ นั่นแหละ แล้วก็กดเฟอร์นิเจอร์ กดตรงตัว F U R แล้วก็กดวางเหมือนเดิมอ่ะ แต่ว่าหัน โอเค สวย เข้ามาแล้วว่าเรามาปิดคลิปกันเถอะไหม ดีกว่า เดี๋ยวเราขอปิดก่อนนะ
โอเคแต่งตัว
เราขอปิดนะ
เออ
โอเคนะครับ
เออได้ได้ได้
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
โอเคทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ องค์กรุงเทพและช่องสุ
ก็กด subscribe ช่องศุภกรทวีทรัพย์ด้วยนะครับ
สุภพรทวีทรัพย์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ